สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับ ตอนนี้อยู่วัดปู่40 ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศฝนกำลังตกนะครับเนาะ ครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายนำกันครับ ตอนนี้ญาติโยมก็มาหลายนะครับเนาะ ครับ มาทำพิธีเปิดดวงนะครับเนาะ ครับ เอาจั่งเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้อง ว่าปู่จะเน้นจะย้ำหรือจะวงให้ตัวใดครับ โค้งสุดท้าย มารับชมนำกันครับ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavatoธัมมัง namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ.
Avero homi.
Abyāpajjho homi.
Abyāpajjho homi.
Sukhī attānaṃ.
Sukhī attānaṃ.
Pariharāmi.
Pariharāmi.
Sabbe sattā.
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ
ครับปู่ก็ทำพิธีนะครับเนาะเปิดดวงให้ญาติโยมครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับวันนี้กำลังไหลมาหลายครับ ครับญาติโยมมาเปิดดวงนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจังไปรับชมน้ำกันครับว่าโค้งสุดท้าย ปู่เน้นตัวใดเนาะครับเนาะครับ ชุดบนชุดล่างครับพี่น้อง ครับปู่ก็จะผูกแขนให้ญาติโยมเด้อครับที่เขามาเปิดดวงนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ผู้อยู่ทางบ้านผูกแขนเด้อ
ครับ <laughs> ครับ เปิดดวงแล้วปู่ก็ว่าผูกแขน ผูกโชคผูกชัยเนาะครับพี่น้อง ครับ ครับญาติโยม หลั่งไหลมาหลายครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับตั้งแต่เช้า จนบ่ายเนาะครับผม
ไม่ต้องกลัวบ่
ครับ
ถ้าที่ฟ้องกันนะหมู่เขาเจ้ามาผูกแขนแล้วกันจัง
ครับ
อันนี้ไทยอำเภอเพ็ญเนาะ
ครับรับพรนำกันครับท่านผู้ชมครับ
จันโทปนะดาโสยะถามะโนโชติโรสุยะตาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขิภวันตุเตบุรพารุปพุทธสุมังบุรพารุปธัมโมตัง บุรพาราสีสสังฆานังสุขโรคพยังวิวันตเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์คนมา
สาธุครับ ครับ ครับ วงแล้วบ่ครับปู
งวดนี้บ่วง มีแต่เน้น
มีแต่เน้นครับ
เน้นไปที่ตัวตรง
ๆ เน้นไปที่ตัวตรงๆ ครับปู
ล่างก็ตรงๆ เน้น 32
ครับ
โอ้ย 3 23
23
23
23 53 ตัวเน้นๆ
ครับ
เน้นหกคู่
ครับปู
เน้นทั้งหกคู่
ครับ
ถ้าเอาทั้งหกคู่จะเป็นงวดที่ 33
ครับ
ถ้าเอาสองคู่ล่างหั่นจะเป็นงวดที่ 29
ครับ
23 53 งวดที่ 29 ถ้ารวมเบิดทั้งตัวที่เฮาแต้มหกคู่จะเป็นงวดที่ 33
ปู ตัวที่วง 41 นี่จังไดครับปู
ตัวที่วง 41 มันเป็นงวดที่ 16
ครับผม
งวดที่ 16
ครับ
ไม่ออกบนก็ออกล่าง
ครับปู
ไม่ออกบนก็ออกล่าง งวดก่อนมัน 9414
ครับผม
ออกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ 9841
ครับ
9841 ไม่บนก็ล่างนะ
ครับ
งวดที่ 16
ครับปู
แต่ว่าที่แน่ๆ ซุ่มเดินยาวๆ ก็คือ 68 98
ครับ
ทั้งสองตัวตรงๆ
68 98 บน ครับปู
23 53
ครับ
ตรง
23 53 ตรงๆ
ๆ แม่น
บนสองคู่ ล่างสองคู่
แม่น
ครับปู
งวดที่ 29 ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ถ้าเอางวดที่ 33 จะมีอยู่หกคู่
ครับผม
จะเด่นที่ 1
ครับ
นั่นแหละ
ปู 21 41 51 71 นี่ก็เป็นชุดล่างมันบ่ครับ
ชุดล่าง
โอ้
ชุดล่างหกคู่ตรงๆ
ครับ
งวดที่ 33
โอ้ ครับ แต่เน้นปูเน้นที่ 23 กับ 53 ครับท่านผู้ชม
ตรงๆ ทุกตัว
ตรงๆ ทุกตัว
เน้นให้แล้ว
บน 68 98 นะครับปู
แม่น
ครับ 53 23 ครับ ปูเน้นย้ำนะเด้อครับท่านผู้ชม ครับ ถ้า 1 มาปูว่า 21 41 51 71 ครับปู ถ้าหลุดจาก 1 นี่จะเป็น 23 53 เลยมั้งครับผม ครับปู
ตัวเน้น ตัวเน้นจังๆ เลย
ครับ เน้นให้จังๆ ครับปู เอาครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ ปูก็เน้นให้แล้วครับ โค้งสุดท้ายครับ แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้อง ครับผม
ตามนั้น
ครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับ
โชคดีมีชัย
หมานได้ปูไว้ได้มาอีก
เอาสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่ทุกท่านครับ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ